สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ ครับมื้อนี้สิพามาพ้อกับเลขลาวพัฒนาเนาะครับพี่น้องครับผมครับ ของวันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 66 ครับผม ลาวพัฒนาของปู่ 07 เนาะพี่น้องครับ งวดที่แล้วลาวพัฒนาออก 374268 ครับผมอันนี้เลขบนนะพี่น้องครับเลขล่างนี่ก็คือ 42 ครับสำหรับเลขที่หลวงปู่ 07 ให้มาครับ วิ่งบน 8 ครับผม วิ่งล่าง 6 ครับพี่น้องกันบ่คิดมากเนาะพี่น้องผู้ซื้อเลขง่ายๆคือซื้อ 86โลดผมว่าถือเลยครับเลขบน 68 86 นี่ครับ สำหรับเลขบนครับหลวงปู่ให้มากก็คือ เขาเด้อพี่น้อง 86 ครับมันออกโตกลับครับ 86 มันออก 68 ครับ ครับพี่น้อง มาตามกันต่ออีกครับสำหรับงวดนี้ครับผมก็คือวันจันทร์ที่ 6 ครับ ครับพี่น้อง FC ครับผมท่านใดที่เขามารับชมคลิปอยู่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมา ตามเดี๋ยวจะให้ครับผมพ่อแต้มครับผมให้เพิ่นเป็นผู้อธิบายครับจะได้เข้าใจครับผม ครับ สวัสดีครับพี่แต้ม
ครับผมครับผม
ครับมื้อนี้ก็
พามาตามลาวพัฒนากับปู่07
ครับ ครับผม
ครับ เอา วันจันทร์นะครับเนาะ จันทร์ที่6มีคอ 66ลาวพัฒนา ชัดเจนบ่ครับ FC เอาดึงไม้จังหน่อยเนาะ บน วิ่งรูด วิ่งรูด0ตัวเดียว จับคู่นะครับเนาะจับคู่บน 0 0 4 0 5 0 6 มี6 6 4 6 5 6 6 ชัดเจนนะครับ FC เนาะ มีหลัก4 4 4 4 5 4 6เก่าห่างคือเก่า FC บานนี้ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะปูเน้นให้ที่ 04 05 06 นะครับ ส่วนตัวปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ แล้วที่สำคัญเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ FC เนาะ ครับ บานนี้ส่วนล่างครับ ล่าง วิ่งลูด ล่างวิ่งลูด 6ตัวเดียวครับ วงกลมไว้ก่อน <laughs> ครับ จับคู่ล่าง 15 25 35 ครับ 16 26 36 87 97 07 ครับ เก้าหางคือเก่า ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะ ปู่เน้นให้ที่ติด 6 นะครับเนาะ ก็มี 16 ครับ 26 36 นี่ครับ แต่ว่าส่วนตัวบ่เน้น เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะ FC เนาะ ครับ ชัดเจนเนาะครับ FC เนาะ เตรียมดึงมาใกล้ๆ ได้เห็นง่ายๆ ครับ FC ครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ วันจันทร์ที่ 6 มีนาคม ลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ บนวิ่งรูดพี่น้องก็คือ 0 ครับผม บนครับผม ปู่เน้นมาให้ก็คือ 04 05 06 ล่างวิ่งรูด 6 เนาะพี่น้องครับ ส่วนตัวที่หลวงปู่เน้นมาให้ก็คือ 16 26 36 ครับ ส่วนตัวที่ทางกับผมแอดบ่ได้อ่านครับ พี่น้องมักตัวใดครับผม ชอบตัวใดก็ครับ เลือกเบิ่งเอาครับ เลขทุกตัวเนาะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางครับผม พี่น้องก็พิจารณาเอาครับผม โชคดีครับผม วันจันทร์ที่ 6 มีนาคม 66 สำหรับเลขลาวพัฒนาของปู่ 07 ครับ ครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผม ผู้รับชมคลิปอยู่กดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องของพ่อลูกดกพารวย Channel ครับผม ขออนุญาตครับผม จบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ